ซุปตาเนี่ยเขาพากันไปเติมความฮอตกันที่นู่นเลย ไปที่มัลดีฟบอกเลยค่ะว่างานนี้มัลดีฟเป็นเดือด
อืม โอ้โฮ
เพราะแต่ละคนเนี่ยเขาสลัดผ้าอวดความแซ่บอวดความเซ็กซี่กันไม่มีแผ่ว
โอ้โฮ คนนี้ใครนะคนแรก
เริ่มกันที่นี่ค่ะอันนี้คือแม่อ้ำพัชราภานะคะ
อืม เดี๋ยวนะแม่อ้ำเลยเหรอ
ใช่แล้วค่ะหลบหน่อยค่ะแม่มาแล้วนะคะแม่มาทวงบัลลังก์ความแซ่บนี่
สวยมากอุ๊ย พลอยชุดนี้คือแบบว่า
ตาแตกไหมพี่แจ๊ค
โทษนะคะขอใช้คำนี้แตกแตนจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
คนกดไลค์กดแชร์เยอะมาก
ถูกต้องแล้วไม่ต้องสงสัยนะว่าใครถ่ายรูปให้แม่อ้ำแม่อ้ำเนี่ยเขาไปกับแก๊งเพื่อนไปกันหลายคนมาก
อืม อ๋อ ค่ะ
แล้วห่างหายไปนานมากเลยกับชุดบิกินี่
อืม
กลับมาคราวนี้บอกเลยว่าเดือดเวอร์
ค่ะ
นี่ค่ะชุดบิกินี่สีขาวที่ดูยังไงยังไงผิวแม่ก็ขาวกว่า
สวยมาก
หรือจะเป็นบิกินี่ผ้าถักแบบนี้นี
โอ้โฮนี่ก็เซ็กซี่
่ เซ็กซี่มากเห็นแล้วหลงรักเลยไหม
จริง ค่ะ
ใดๆคือทั้งหน้าทั้งหุ่นทั้งผิวคือ
อืม
ลงตัวดีหมดไม่มีที่ติเลยพี่แจ๊ค
สุดยอด
แล้วก็เพื่อนร่วมทริปของแม่อ้ำเนี่ยก็คือน้องปุ๊กลุกนะคะไปด้วยกัน
ค่ะอืม
ความแซ่บก็ไม่แผ่วดูเอาเถอะค่ะ
โอ้อันนี้คือปุ๊กลุกใช่ไหมเนี่ย
ใช่น้องมาในชุดที่แบบว่าเป็นวันพีซสีขาวเมทัลลิกแต่ว่าคว้าลึกจนเราใจสั่นไม่ไหวหรือจะเป็นชุดสีน้ำเงินก็แซ่บไม่แพ้กัน
ค่ะ มันตัดกับผิวเลยนะสีผิวอะเออ
ใช่มันขับผิวนะคุณผู้ชมขาวิวก็ดีคนก็ดีที่สำคัญไปกับคนที่ดียิ่งกว่านั่นก็คือหนุ่มไม้ภัทรเดชหวานใจปุ๊กลุกเขา
ค่ะ อืม โอ้โฮ กางเกงเขาตัวเล็กไปไหมอะ
ไม่แปลกหรอกแม่เขาไปทะเลอะเนาะ
โอ๊ย เมาดิบเมาใจเมากล้ามไปหมดแล้ว
<laughs> ใช่แล้วคุณผู้ชมขาถือว่าเป็นการคืนกำไรสู่คนดูก็แล้วกันความกล้ำเอยความหุ่นเอยอุ้ยงานดีมากแก๊งเนี้ยไม่มีแผ่วคือไม่รู้จะโฟกัสคนไหนหรือยังไงก่อนดีเลยค่ะแม่ขา
ค่ะ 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 มาต่ออีกหนึ่งแก๊งดีกว่านะคะคุณผู้ชมนี่น่าจะเป็นแก๊งเพื่อนรักนะคะแล้วก็คู่รักค่ะสำหรับคุณใหม่ดาวิกาแล้วก็น้องลิลลี่ค่ะที่เปิดมาด้วยความแซ่บของดาวิเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ
ค่ะ โอ
ดาวิมาในชุดบิกินี่แบรนด์หรูนี
้ เวอ่
โอ้โหเนี่ยเสยผมขึ้นมาโอ้โหตาแตกเลยค่ะ
ร์ โพสแบบเบาๆสบายๆ
ด้วยความที่แบบบิกินี่ตัวจิ๋วมากแล้วนางแบบ รูปร่างเล็กอะนะคะเอวเล็กนิดเดียวค่ะ
LS มากอ่ะ
ชวนลุ้นใจแป้วแล้วเนี่ยโอ้ยมันทำไมแบบเส้นบางขนาดนี้ค่ะส่วนสาวลิลลี่นะคะก็มาในชุดวันพีซแบรนด์หรูเหมือนกันนะคะ inner ก็คือให้เต็มร้อยมากนี่เสยเผยเบาๆนี่บิดเอวหน่อย่
นี ก็เซ็กซี่ไม่เบานะ
นะคะ ซึ่งลิลลี่เขาพ่วงหวานใจอย่างหนุ่มชินมาร่วมทริปด้วยนะคะ
ค่ะ
อีกชุดของดาวีนะคะก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะเดี๋ยวให้ดูค่ะชุดนี้ค่ะบิกินี่สีขาวโอ้โห่
ค่ะ นี โอ้โห
คลุมด้วยลูกไม้ซีทูนะคะให้ความรู้สึกแบบเบาสบายตาแต่แฝงด้วยความเซ็กซี่ขี้เล่นตามสไตล์นี่อยากเดินแบบนี้บ้างอ่ะหัวเราะเอิกอากับลมกับทะเลแบบเนี้ยอย่างที่บอกนะคะว่าแก๊งนี้เข้ามาเป็นคู่นะคะหนูใหม่จะมากับใครไม่ได้นะคะต้องเป็นคนนี้เท่านั้น
ค่ะ ลุงเต๋อ
ลุงเต๋อ แล้วลุงเต๋อนี่แหละเป็นคนถ่ายให้หมดเล
โอ้น่ารักมาก
ย นะคะงานนี้ก็ต้องขอลุงนิดนึงนะคะมาทะเลก็โชว์เซ็กซี่นิดนึง
ลุงเต๋อก็ขอโชว์กล้ามเหมือนกันนะพี่แจ๊คนี
จริง ใช่โอ้โห
่ งานดีไหมล่ะ
แล้วใครถ่ายให้ล่ะ
ก็ต้องดาวิไหมล่ะงานเนี้ย
ดิฉันอยากจะเกิดเป็นปลา ที่มัลดีฟส์
ไม่อยากเกิดเป็นดาวิกาบ้างเหรอ
ไม่เป็นปลาดีกว่าน่าจะอยู่ข้างล่างเลย
น่าจะมีความสามารถไปทางนั้นมากกว่านะ
แซวเล่น
อ่ะไปกันที่คู่รักกันที่อีกหนึ่งคู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเตรียมจะเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันแล้วเนาะสำหรับแก้มบุ๋มกับพี่พีทนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะทริปนี้เราได้เห็นหุ่นแซ่บๆสับๆของแก้มบุ๋มด้วยนะเธอ
ค่ะ อืม ค่ะ
บอกเลยว่าซ่อนรูปเวอร์ดูสิ
โอ้โฮ ชุดนี้แบบ
หน้าอกหน้าใจเขาอะคุณผู้ชม
จริงหุ่นดีมาก
และบิกินี่สีมันตัดกับผิวมากเลยนะคะ
ค่ะ
และคนที่จะได้วาสนาเป็นแฟนของแก้มบุ๋มก็คือพี่พีเต้าอ้านได้ยืนข้างกายแบบแนบชิดคุณผู้ชมเดี๋ยวดูภาพคู่กันอีกสักครั้งหนึ่ง
นี่ โอ้โฮ
คือจะบอกว่า ภาพนี้แก้มบุ๋มก็เซ็กซี่แต่จะมีอีกคนหนึ่งที่แย่งซีนเวอร์นั่นก็คือพี่พีทคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่เพราะว่าเอาจริงๆปกติเราเห็นเขาใน social เนาะไม่ค่อยเห็นพี่พีทเขาถอดเสื้อสักเท่าไร
ใช่ ไม่ค่อยเห็นแล้วเขาเป็นคนเรียบร้อยอ่ะแล้วแบบ
เออ ค่ะ
มาสลัดผ้าถอดเสื้อแบบนี้ก็ใจไม่ดีอยู่นะแม่
ดีเยี่ยมมากเลยนะคะเห็นภาพแบบนี้แล้วก็อยากจะไปแบบเที่ยวมัลดีฟส์กันบ้าง
โอ้ ค่ะ